สวัสดีครับพี่น้อง เฮากับมาพ้อรถแห่พอดีนะครับ อุบลสายัณต์ซาวด์เฮียโทน รถก็บ่มีไฟท้ายหัวหน้า
เอ้ยมันมาขับขี่คนเขาไว้เลย
ขับยังไง ไม่มีไฟท้ายไหนใบขับขี่มาดูดิ
เบิ่งทีนี้
มีใบขับขี่หรือเปล่า
ไปขับขี่ครับ
เอาตรวจใบขับขี่นะ
เอาละไปขับขี่นะครับผม
ขออนุญาตดูใบขับขี่หน่อยครับรถไม่มีไฟท้าย
ผมไปกันโอ้ยผู้ใดหักว่ะ
ป๋าสวัสดีครับ
ตัวเปิดครับ
รถทำไมไม่มีไฟท้าย
ไฟท้ายไม่มี
โอ้
ฟิวขาด
ฟิวขาด
เอาไม่ฟิวเปลี่ยนบ่
เดี๋ยวสิไปเฮียไสเฮียโทน
ไปราชสี
บ้านหยัง
บ้านแสง
บ้านเสียง
ตำบลเมืองแคน
ข้อยก็จะไปราศีได้นี่
ฮะ
บ้านสังปี
สังปีมันอยู่ก่อน
ฮะ
บอกไปตอกที่ดงหัน
อยู่ไส
บ้านแสงนะ
มันอยู่หม่องไหนบ้าน
นี่บ่
โอ้ เขามันย่างไงเลย เลยบันไพเลยแยกบันไพ
เออ ข่อยก็บ้านสังปี ข่อยก็เข้าบ้านย่างไงตัวน่ะ
เข้ามารับแล้วมึงเลย
แล้วมันเลยแยกบันไพ
เจ้าสิไปนอนไสนี่
ปั๊ม ปตท. นี่แหละ
ไปเดี๋ยวไปปั๊มไปเฮ็ดไฟท้ายนำ ไฟท้ายบ่ออก ฟิวส์ขาดไส เอาฟิวส์เบอร์ใด ฮะ
ไปเขาปั๊มที่ไหน
บ่แม่น ไปเอาอยู่ยางซุ่มก็ได้ฟิวส์นั่น เจ้าเบิ่งก็เอาฟิวส์เบอร์ใดนั่น เอาเบิ่งซะก่อนเอา เดี๋ยวไปจอดแวะเอาอยู่ยางซุ่ม เปิดไฟนะจ๊ะ ฟิวส์ขาดครับ รถแห่ฟิวส์ขาด
รถแห่ฟิวส์ขาด
เออ นั่นแหละ เถื่อกัน ฟิวส์เบอร์ใด เดี๋ยวสิแวะเข้าไปเอา
เดี๋ยว ไฟเลี้ยว ไฟท้าย เบิ่งที่เขาโหลดที่ผม
เฮียโทน ไฟท้ายบ่ออก คันบ่ขับนำมาก็เลยบ่ฮู้
ที่บอกว่ามันสีแบมบ่ สำรองนี่บ่ แท้เอาบ่นะ นี่บ่ เอาขีดก่อนก่อน
เพิ่นนอนแล้วบ่เนาะ เดี๋ยวฟ้าวโทรบอกเพิ่น
ขาดนี่บ่
มึงไป อย่าไปถอดทั่วที่ มันเบอร์ใด
10 แอมป์
เออ เบิ่งด่างมันก็ฮู้ดอก มันมีแต่ 10 แอมป์เบิดแล้วนี่อยู่นั่น
เนาะ
มีจักแอมป์เนี่ยอยู่นั่น
มี 10 แอมป์
10 กับ 15 เนาะ เสียบเข้าหม่องเก่าเด้อ มันอยู่ล็อกใดล่ะ ตัวมันขาดนั่น ฮะ
สำรอง
สำรองบ่ตัวนี้
เออ เอาสำรองไปใส่ก็ได้
เอาคลิปสำรองใส่นี่บ่ 15
เอาเรื่องออกมาเบิ่ง
ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่มันขาด
นี่ดูหัน ไม่ถ่ายตัวไหนนี่บ่
เบิ่งตัวมันขาดซะก่อน
ขาดบ่
ขาดอยู่บ่
ครับบ่
ขาดอยู่แม่นบ่
ขาด
เออเอาตัวสำรองมีบ่
สำรอง
จักแอม
10 แอม
เออเอาตัวสำรอง10 แอมใส่
มันสำรอง สำรอง
ว้าแม่นดี ดับเครื่องดับเครื่องก่อน
ขาดแล้วบ่นั่น
มันสอด
ใส่เอาเบิ่งก็ดูขาดแล้วบ่
สอดแป๊บ
เบิ่งที่ล่ะมันขาดแล้วเว้ย
ดำเพียบเลย
ฮะ
กินฟิวหัว
มันสอดซะแล้วมัน
ขาดแล้วนี่ เอาสวมสวมเขาเบิ่ง
เสียบเข้าไปแล้วมันแตกแปะ
เอาเสียบเบิ่ง เสียบเบิ่งเสียบเบิ่ง
หอนปืดปืด
ซ่องไหนอ่ะ
ห้าบักตากีเส้น
มาหาเรา
มันมาพวกบอกปอ
มาพอพี่บ่า
เดี๋ยวมันมา ไล่ไฟให้บ่มีลูกน้อง
อ้าว เปิดสวิตช์เปิดสวิตช์เบิ่งดูให้เพิ่งเสียง
เปิดเบิ่ง บ่ติดตัวมันขาดพอแห้งแล้วเนาะ มันสอดมันสอด เอา เดี๋ยวยังไปหาสร้าง มันสอดใส่แล้ว
อาจารย์เด้อ